สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bigbear Thailand นะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่2นะคะประมาณ6โมงเย็นนะคะ วันนี้วันอาทิตย์สุดสัปดาห์นะคะ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะคะวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 นะคะสำหรับใน EP ที่แล้วก็นำเสนอเนาะในส่วนของหลักร้อยบนนะคะของหนูน้ำทิพย์ไปแล้ว แล้วก็ได้เทียบให้ดูนะว่า ตัวเลขไหนน่าสนใจ แล้วก็มีในส่วนของ บนตัวเดียวสูตรที่ปี 67 ยังไม่หลุดนะคะ ก็นำเสนอไปแล้วเหมือนกันนะท่านใดที่พลาด ฝากติดตามรับชมใน EP ที่แล้วด้วยละกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ก่อนจะรับชมนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่า Subscribe ช่องของเราไว้กดไว้ได้เลยนะและที่สำคัญสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเนาะหลายท่านบอกว่าเอ้ยบางวันเจอบางวันไม่เจอแอดมินนะต้องบอกว่าน่าจะไม่ได้สั่นกระดิ่งไว้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าสั่นไว้จะมีการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการลงคลิปใหม่ๆนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะคำเตือนก่อนที่จะรับชมนะคะ เป็นแค่แนวทางค่ะในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสติด้วยนะคะ ทุกแนวทางมีโอกาสเสี่ยงสูงมากๆนะอาจจะเข้าอาจจะหลุดก็เป็นได้นะคะ เอาล่ะมาเริ่มต้นนะคะกันที่ในส่วนของ หลายใบติวที่ยังคงน่าสนใจ โดยเฉพาะแนวทางที่เข้าในรอบที่ผ่านมานะคะ มาเปิดกันด้วยใบติวข้อสอบใบนี้นะคะ ที่จริงก็จำได้ว่าได้นำเสนอไปแล้วนะคะสำหรับแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็มา confirm ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ารอบที่ผ่านมา 1 กันยาให้ 7 มานะคะ 3 ตัว 794 ในชุดตัดเล่นเนี่ยผ่านที่ 94 ในส่วนของล่องใต้นะคะสำหรับรอบนี้ 16 กันยายนได้บอกไปแล้วนะคะว่าให้มาที่ 71 73 75 แต่ว่ารอบนั้นแม่น้ำหนึ่งไม่ได้เขียนตัวเด่นมาให้แต่ว่าแอดมินวิเคราะห์ให้แล้วว่าน่าจะเด่น 7 เพราะสังเกตจาก 3 ชุดที่ให้มามีเลข 7 ทั้ง 3 ชุดและล่าสุดนะคะ ชุดนี้ก็ให้มาเป็นเลขเด่น 7 จริง ๆ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะท่านใดที่รอแม่น้ำหนึ่งอยู่นะคะ รอบนี้ให้เลขเด่นเน้น 7 มานั่นเองนะคะ มาต่อที่ใบติวใบนี้กันบ้างค่ะ ต้องบอกว่ารอบที่แล้วทำไมไม่เจอแอดมินนะคะทำไมแอดมินไม่นำเสนอเนาะก็ไม่รู้ว่าจะแม่นจะเข้าอะนะคะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันรอบที่แล้วที่ผ่านมา 1 กันยายนให้นะคะ ในส่วนของล่องใต้อย่างเดียวมาที่เด่น 9 กับ 8 นะคะ ก็ถือว่า9เนี่ยผ่านเข้ารอบอะไรที่สำคัญดอกจันเน้นมาที่ 49 ชุดนี้นะกลับตัวเข้าที่ 94 ล่องใต้ รอบใหม่ 16 กันยายนนะคะล่างอย่างเดียวเขาใช้คำว่าล่างไทยนะคะ ให้เด่น 0 กับ 9 มานะคะ ตัวเน้นจริงๆเลยก็คือเลข 90 นะคะ ส่วนตัวอื่นๆก็จะมี 91 40 41 แล้วก็ดอกจันบรรทัดล่างบอกว่านะคะ0106 แล้วก็ 96 นั่นเองนะคะ รอบนี้เด่น 0 แล้วก็เด่น 9 เนาะนะ ก็ลองพิจารณาดูว่าจะผ่านต่อเนื่องหรือไม่สำหรับนะแนวทางของแอดนันนะคะ ANA นะคะ เจ้าของข้อมูลขอบคุณด้วยนะคะ มาต่อกันที่นะคะในส่วนของเจ๊ไลไลล่าสุดก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาหลังจากที่แอดมินก็นำเสนอไปหลายใบแล้วนะคะ ล่าสุดจะเป็นใบนี้นะคะที่เป็นชุด 3 ตัวให้มาทั้งหมด 3 ชุด แล้วก็ 2 ตัวเพิ่มเติมอีก 6 ชุดตามภาพท่านใดที่ยังไม่เห็นข้อมูลก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ หลังจากชุดนี้ก็มีชุดใหม่เพิ่มเติมเข้ามาใช้ชื่อว่าโค้งสุดท้ายเลขวัดป่านะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นชุด 3 ตัวที่ให้มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าจะมีชุดที่เขาทำดอกจันสีเหลืองๆไว้นั้นน่าจะเป็นชุดเด่นชุดเน้นนะคะ ก็ขออนุญาตไม่อ่านตัวเลขแล้วกันนะคะสำหรับ 3 ตัว มาดู 2 ตัวแล้วกันเนาะก็จะมี 3 2 3 4 3 5 นะคะ 7 1 7 3 แล้วก็ 7 4 นั่นเองนะคะ เจ้าของข้อมูลบอกว่าเลขมายังไงไม่รู้แจ้งให้ทราบตามข่าวแล้วกันเจ๊ไลไลว่างั้นนะคะท่านใดที่รอผลงานของเจ๊ไลไลอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยเนาะ มาต่อกันที่ในส่วนของ แอดฟินิกนะคะท่านผู้ชมล่าสุดเมื่อวานจำได้ว่าได้ลงข้อมูลนะในส่วนของตัวเลขเด่นไปแล้วเนาะนะที่รอบที่แล้ว แอดมินก็ลืมแล้วนะเพราะว่าแนวทางแต่ละวันนำเสนอหลายแนวทางมากๆนะคะสมองก็นะคะไม่ค่อยจดไม่ค่อยจำต้องขออภัยด้วยนะคะเลขเด่นแอดฟินิกได้นำเสนอไปแล้วเนาะท่านใดจะไปดูข้อมูลเก่าถ้าจำไม่ได้ก็ไปย้อนดูแล้วกันนะคะ แอดมินก็ลืมนะคะว่าให้ตัวเด่นตัวไหนเนาะ นะคะเดี๋ยวอาจจะขึ้นภาพให้นะคะท่านผู้ชมล่าสุดนะคะเขาปล่อยในชุดนะที่ใช้ชื่อว่านะคะชุด สายในบอกมาเนาะซึ่งชื่อนี้ก็คุ้นหูอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าหลายรอบที่ผ่านมาก็มีชื่อนี้นะคะซึ่งจะเป็นใบที่จะปล่อยในช่วงต้นๆหรือว่ากลางๆงวดนะคะสำหรับชุดนี้นะคะให้มาที่เลขเด่นเน้น9นะคะบอกว่าถ้า9มาให้มาที่92 93แล้วก็96นั่นเองนะคะก็ลุ้นดูว่าจะเป็นอย่างไรแล้วกันนะสำหรับเลข9เนาะ นะ92 93 96นะคะเลขติด9แทบจะทุกงวดเลยเนาะ เป็นเลขที่หาซื้อยากนะคะเพราะว่าเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขมงคลหลายตัวนะคะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชุดที่เข้าในรอบที่แล้วอย่างชุดนี้นะที่ใช้ชื่อว่า แอดฟินิกแอดสวนแตงนี้นะคะเลขเด่น9ให้มาที่94นะคะก็เจาะล่องใต้ผ่านเข้ารอบนะคะรอบใหม่นะคะให้มาตามนี้16กันยายนค่ะรอบนี้ให้เด่น3และก็9นะคะ2ตัวให้มาที่63 73 83 91 92 93แล้วก็96นะคะ3ตำแหน่งวางมาที่793 729และ892ก็จะเห็นว่าชุดนี้เด่น9 91 92 93นะคะก็จะนะ92 93แล้วก็96เนี่ยจะไปตรงกับชุดสายในบอกมาพื้นสีแดงๆรูปหัวใจเมื่อสักครู่นั่นเองนะคะเป็นชุดเดียวกันเลยเนาะ เอาละค่ะนี่ก็คือผลงานล่าสุดนะคะของแอดฟินิกและก็แอดสวนแตงนะคะ ฟังไม่ทันยังไงก็แคปหน้าจอหรือฟังซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะบางทีแอดมินก็พูดไปไวนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะนะคะไปต่อกันนะคะในส่วนของแอดปรีชากันบ้างค่ะผลงานเก่าไม่ผ่านนะคะเพราะดูแล้วไม่มี606ตัดเล่นไม่ผ่าน94ไม่มีนะคะรอบนี้16กันยายนค่ะให้เด่นเน้น9มาเนาะก็จะไปเหมือนกับแอดฟินิกสายในบอกมาเมื่อสักครู่ก็เด่น9เหมือนกันนะคะแล้วก็ชุด3ตัวมีทั้งหมด6ชุดตามนี้ขออ่านเฉพาะ2ตัวแล้วกันนะคะให้มาที่89นะ90 93 93ตัวนี้ก็จะไปตรงกับแอดฟินิกเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็มี45 85 84 91 03แล้วก็97นั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลของแอดปรีชานะคะ ไปต่อกันนะคะในส่วนของ ใบนี้นะคะแอดมินบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวมาคุยกันในคลิปนี้ก็คือเลขมีที่มาเซียนหนองบัวลำพูนะคะ มีเมื่อสักครู่นะถามมาในคอมเมนต์เหมือนกันสำหรับแนวทางของ FC หนุ่มลำปาวนะคะก็แอดมินยังไม่ได้ข้อมูลมาเนาะเจ้าของข้อมูลยังไม่ได้ส่งให้เพราะว่าปกตินะเป็น FC ของช่องของเรานะ หนุ่มลำปาวจะส่งให้ในไลน์นะคะของแอดมินแต่ว่ารอบนี้ยังไม่เจอเดี๋ยวแต่ว่าพรุ่งนี้ถ้ายังไม่ได้ข้อมูลเดี๋ยวแอดมินจะทักไปถามหนุ่มลำปาวอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะให้ตัวไหนมาอย่างไรก็ถือว่าผลงานดีเนาะเข้ามาต่อกันน่าจะ 2-3 รอบแล้วรอบที่แล้วล่องใต้ตัวเดียว49 49จริงๆนะคะถือว่าข้อมูลค่อนข้างแม่นยำน่าสนใจและที่สำคัญหลักร้อยก็เข้าดีด้วยนะรอบที่แล้วหลักร้อยก็รู้สึกว่าเข้าด้วยที่เลข6นะคะ เดี๋ยวแอดมินตามให้นะสำหรับ FC หนุ่มลำปาวแต่ว่าไม่แน่ใจว่าหนุ่มลำปาวจะฟังแอดมินอยู่หรือเปล่าสำหรับในคลิปนี้ถ้าได้ยินแอดมินเนาะก็ ขอบคุณล่วงหน้าด้วยละกันสำหรับข้อมูลในรอบนี้นะคะ มาต่อกันเซียนหนองบัวลำพูหรือว่าเลขมีที่มาก็อย่างที่แอดมินได้เกริ่นใน EP ที่แล้วไปแล้วนะว่าข้อมูลเขาก็เข้าดีเหลือเกินเข้ามาประมาณ 3-4 รอบที่ต่อเนื่องกันเป็นข้อมูลที่เด่นเน้นล่างล่องใต้อย่างเดียวนะแต่ว่าล่าสุดที่แอดมินนำมาเสนอ1กันยายนลื่นซะงั้นไม่แน่ใจว่าลื่นเพราะแอดมินนำมาเสนอหรือว่าลื่นเพราะว่าเป็นสัญจรนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะรอบที่แล้วนะคะให้มาที่เด่น1กับ5 2ตัวนะคะก็ตามภาพเนาะแล้วก็เน้น57มาไม่ผ่านเพราะว่า94ไม่มีนั่นเองนะคะตัวเด่นก็ไม่เข้า2ตัวก็ไม่ผ่านจริงๆเนาะนะคะ สำหรับ16กันยายนนี้ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแหล่งที่มาเซียนหนองบัวลำพูนะคะแล้วก็แอดเส้นหมี่ด้วยเนาะที่แบ่งปันออกมาให้นะคะ สำหรับนะเซียนหนองบัวลำพูรอบนี้เด่นเน้นที่6กับ9ย้ำอีกทีนะคะขีดเส้นใต้เลยว่าเน้นในส่วนของล่องใต้แต่ว่าให้กันในส่วนของขึ้นเหนือนะคะเจ้าของข้อมูลบอกมาแบบนี้เด่น6ก็ให้มาที่6265นะคะส่วนเด่น9ให้มาที่9593นะคะและก็บอกว่า ดับหนึ่งเฮ้าดับหนึ่งนี่คือแรงมากเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าที่แอดมินวิเคราะห์สูตรล่างตัวเดียว หรือว่าสูตรหลักหน่วยล่างรอบนี้ทำได้ที่เลขหนึ่งแต่ว่าเซียนหนองบัวลำพูเนี่ยบอกว่าดับหนึ่งล่องใต้ว่างั้นเนาะอ่ะก็ถือว่าตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่าท่านใดไม่เชื่อเลขดับก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชม ดับก็ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันเนาะนะคะ จะสังเกตเห็นว่ารอบนี้นะคะ ให้มาเลขเด่น 9 เฉพาะในคลิปนี้เราพูดถึง 9 บ่อยมากเลยเนาะเมื่อกี้ก็จะมีแอดฟินิกก็เด่น 9 ในชุดสายในบอกมา ถ้ามาเทียบแล้วก็จะเห็นว่าชนกันที่ 93 ด้วยเนาะแอดฟินิกมี 93 นะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะแอดปรีชาก็เด่น 9 แล้วก็ 2 ตัวก็มี 93 ด้วยเหมือนกันเนาะแต่ 95 ก็เป็นเลขที่น่ามาจริงๆเนาะดังทุกรอบดังทุกงวด เป็นเลขมงคลนะคะ เป็นเลขมงคล 9559 แล้วเป็นเลขที่ต้องบอกว่าสถิติเนี่ย คือมาบ่อยจริงๆนะคะในปี 2567 นี้นะคะ ก็ลุ้นดูว่าตัวไหนจะเข้าวินสำหรับเซียนหนองบัวลำพูในรอบนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกครั้งหนึ่งด้วยเนาะ เอาละค่ะในคลิปต่อไปจะมีแนวทางของอาจารย์พีนะคะ ที่จะเป็นชุดเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นรอบที่แล้ว ถ้าดูตามสูตรที่ให้มาเนี่ยเด่นขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยเข้าทั้ง2สูตรเลยเนาะรอบที่แล้วล่องใต้4กับ7 4มา94นะของอาจารย์พีนะคะ แล้วก็รอบที่แล้วหลัก10บนฟ้านะคะให้0 3 4มา0ที่06นะรอบนี้มาทั้ง2ชุดแล้วเดี๋ยวแอดมินจะนำเสนอให้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับในทางคลิปนี้ฝากไว้ด้วยละกันนะมีรีวิวนะจาก FC ที่น่ารักหลายๆท่านที่ส่งมานะคะท่านนี้บอกว่าลืมบอกไปเลยนะเป็น FC พี่สาวคนสวยนะจากอิตาลีนะคะท่านผู้ชมคืออุดหนุนสินค้าบ่อยมากและล่าสุดก็อุดหนุนในส่วนของใบ clover ไปนะคะลืมบอกไปพี่ได้ใบ clover นำโชคถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล4ใบนะแล้วก็นะคะ ก็ได้ตามนี้แต่ว่าพี่เขาอยู่ที่อิตาลีนะคะดีใจสุดยอดเลยนะคะบอกไม่ถูกเลยนะคะก็นะคะยินดีด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่าใบ clover นะเป็นใบสัญลักษณ์แห่งความโชคดีสำหรับท่านใดที่แบบว่าเสี่ยงโชคหรือว่า ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะก็แนะนำมีไว้ในครอบครองนะคะตัวนี้จะเป็นใบ clover ที่นำเข้าจากเกาหลีแท้เป็นใบสดเป็นใบไม้แท้นะคะแต่เขาจะมีกรรมวิธีในการเก็บรักษาเนาะจะมีการดูดความชื้นออกนะแล้วก็เก็บในรูปแบบอยู่2แบบด้วยกันที่แอดมินจำหน่ายก็คือในพลาสติกเคลือบแข็งนะคะแบบนี้ก็จะมีทั้งแบบ4แฉกแล้วก็5แฉกนะคะก็ท่านใดสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้เนาะนะคะแล้วก็อีกแบบนึงจะเป็นรูปพวงกุญแจนะคะแบบพวงกุญแจก็มีทั้ง4แฉก5แฉกแต่ว่าตอนนี้เหลืออย่างละ3ชิ้นนะคะท่านใดสนใจก็ทักสั่งกันเข้ามาได้แล้วก็มีรีวิวบอกว่า วันนี้เลยนะคะ ได้รับของแล้วค่ะแอดมินสวยมากเลยนะคะ พี่คนนี้พี่ท่านนี้น่าจะสั่งเป็นพวงกุญแจน่าประมาณ 3 ชิ้นได้นะคะ สั่งไปเยอะมากๆเลย แล้วก็แอดมินได้แถมนะคะกระเป๋านะที่เป็นกระเป๋าลายใบโคเวอร์สีแฉกนี้ให้ด้วย แต่ว่าตอนนี้กระเป๋าหมดโปรแล้วนะคะ ไม่ได้แถมแล้วหมดเกลี้ยงแล้วนะคะท่านใดสนใจพวงกุญแจหรือว่าสนใจในส่วนของที่เป็นใบโคลเวอร์เคลือบพลาสติกแข็งเนาะเอาไว้แบบว่า เป็นติดตัวไว้นะคะ เวลาจะเดินไปซื้อลอตเตอรี่ไปเดินไปที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ติดตัวไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักสั่งกันเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ